ปายาไอเทม
ที่ใช้แล้วผิวนุ่มแถมปกปิดหมดทุกรอย
ขั้นตอนแรกเราจะลงเซรั่มทองคำเอบีนาเพื่อเป็นการบำรุงผิวเขาจะเป็นสูตรสำหรับใบหน้าที่มีฝ้าจุดด่างดำรอยสิวและผิวแห้งโดยเฉพาะ
ตัวนี้ เนื้อสีทองคำดูหรูพรีเมียมมากบ่เคยเห็นที่ใดมาก่อน
ช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยและผิวที่คล้ำเสียผิวนุ่มชุ่มชื่นและดูขาวกระจ่างใส
ให้
รู้สึกรูขุมขนแลดูกระชับ
และไผที่อยากปกปิดรอยสิวรอยจุดด่างดำหรือรอยฝ้ารอยกระ
ให้ดูเนียนกริบปกปิดติดทนทั้งวันต้องรองพื้นแบรนด์เอบีนา
เขามีสองเบอร์ให้เลือกเกลี่ยง่ายปกปิดดีมากแต่บางเบาบ่หนักหนาเลย
งานผิวดูเนียนเป็นธรรมชาติ แถมยังกันน้ำกันเหงื่อดีมากๆเลยค่ะ
จากนั้นนะคะ เราจะเซตทุกอย่างด้วยแป้งพับเอบีนาตลับแป้งเนรมิตตลับนี้จะเซตทุกอย่างให้ผิวเราปังทั้งวันค่ะ
นี่
finish look แล้วจ้า6 โมงแลงจ้าพึ่งฮอดบ้าน
หลังจากที่หน้าเราไปเจอมลภาวะมาทั้งวัน
หน้ายังสวยเป๊ะไม่เยิ้มเลย
เราจะใช้สบู่ทองคำเอบีนาช่วยทำความสะอาดหน้าได้ดี
เขามีส่วนผสมของทองคำ 24K เด้อสบู่สีทองคำดูออร่าดูแพงหลาย
เนื้อ ฟองน้องคือนุ่มนิ่มมาก ล้างหน้าเรารู้สึกหน้านุ่ม สบู่เนื้อแน่นไม่ละลายง่าย
ล่างๆเด้อหน้าก็บ่แห้งตึงเลยหน้านุ่มหน้าชุ่มชื่นมาก
ก่อนนอนทุกคืนห้ามลืมบำรุงต่อด้วยเซรั่มทองคำ
ไปใส่ก็มีแต่คนทักหน้าดูใสขึ้นนะตื่นเช้ามาเด้อมักหลาย
ผิวหน้าเราดูนุ่ม ผิวดูอิ่มฟูขึ้น แนะนำเซตนี้เลยสวยคุ้มเกินราคาค่ะ